เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่วุ่นวายมากนะ กับคอมมูครับของ Roblox เพราะมันจะมีแต่ข่าวที่ว่าทาง Roblox จะลบ R6 ออกหรือเปล่า Roblox จะลบเสื้อผ้า 2D ออกไหม เต็มโซเชียลไปหมดเลยครับ จนแบบคุณไปส่องที่ YouTube ก็เจอ Twitter ก็เจอ TikTok ก็เจอ Facebook ก็ยังเจอครับ คนพูดถึงเรื่องนี้กัน ซึ่งทาง Roblox ล่าสุดครับ ได้ออกมาตอบกลับดราม่านี้แล้วนะครับ รวมไปถึงดราม่าครับกับตัวของหัวแบบใหม่ที่มาแทนที่หน้า Classic ครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยคุณภาพมันต่ำกว่าเวอร์ชั่นเก่ามาก ซึ่งทาง Roblox ก็ได้ออกมาตอบเรื่องนี้เช่นกัน โดยทาง Roblox ครับตอบกลับกับเรื่องนี้ยังไง ในคลิปวันนี้ครับเราจะไปฟังกันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาในคลิปวันนี้ครับเช่นเดิม ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะ พูดถึงเรื่องของประเด็น Roblox จะลบ R6 กับเสื้อผ้า 2D ออกนะครับ ผมเคยพูดนะในคลิปที่แล้วแล้วว่ามันเป็นข้อมูลนะครับเมื่อประมาณ 4 ปีก่อน 2022 คือมันนานมากแล้วนะครับ แต่มันมีหลายช่องมาก โดยเฉพาะ คนไทยที่ทำข้อมูลแบบไม่ละเอียด คือผมไม่อยากจะบ่นนะเว้ย แต่นี่มันเป็นหลายครั้งแล้วที่หลายช่องคนไทยอ่ะทำข่าวแบบเนี้ย แต่ไม่อธิบายละเอียด ผมเข้าใจว่าคุณทำคลิป short นะเว้ย คลิปสั้น แต่ผมขอร้องคุณจริงๆอ่ะ คือใครทำข่าวนะครับ Roblox ใส่ข้อมูลสักนิดหนึ่งก็ได้ แค่บอกว่ามันเป็นข้อมูล leak เมื่อ 4 ปีที่แล้ว มันไม่หนักหนาสากรรจ์หรอกครับ กับข้อมูลเหล่านี้ เพราะว่าผมเห็นได้ชัดว่าคนที่ดูคลิป แล้วก็คนทำคลิปหลายคนน่ะ ไม่ได้ใส่รายละเอียดครับที่ชัดเจนมากพอว่าไอ้ข่าวดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์แต่ทำให้ข่าวครับมันเหมือนว่า Roblox จะทำจริงๆ พูดตรงๆอ่ะ ในฐานะคนที่ทำข่าวเหมือนกันผมมองว่าไม่ควรเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปเนี่ยก็ผมย้ำนะว่าตั้งสติหน่อยแบบดูข่าวอะไรอ่ะใช้วิจารณญาณให้ดี เพราะบางคนน่ะทำข่าวลวกมาก อันนี้ผมพูดตรงๆผมไม่อยากบ่นไม่อยากชี้ว่าเป็นใคร เพราะมีคนทำเยอะมาก ผมบอกเลยว่าใครดูคลิปนะครับ ดูข่าว คือไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แบบคุณไปวิเคราะห์เอาเองว่ามันจริงหรือเท็จ เพราะสุดท้ายอ่ะข่าวอ่ะที่เอามาเล่าอ่ะ แน่นอนว่าแต่ละคนเล่าครับ ไม่เหมือนกัน ข้อมูลมันจะต่างกัน บางคนตกหล่น บางคนมีเพิ่ม ของผมเนี่ยอาจจะมีตกหล่นบ้าง อันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับ แต่ขอร้องว่าใครทำข่าว อย่าทำข่าวให้มันลวกเกินไปผมขอร้อง คือเข้าใจว่าคลิปสั้น แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่คุณเนี่ยจะทำข่าวนะครับแบบนี้นะ จนคนเข้าใจผิดนะครับกันยกใหญ่ โอเค กลับมาที่เรื่องเราต่อนะครับ คือเรื่องของ Roblox เนี่ยจะลบ R6 ออก แล้วก็ลบเสื้อผ้า 2D ออก เป็นข้อมูลนะครับ leak ออกมานะครับ หรือข้อมูลหลุดจากทาง Roblox นะเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ถ้าใครที่ดูคลิปที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าไอตัวของ Roblox ลบ R6 แผนการลบเสื้อผ้า 2D คือ 100% นะครับว่าทาง Roblox ปัดทิ้งแน่นอนนะครับกับอัปเดต 2 อย่างนี้ ซึ่งทาง Roblox เนี่ยล่าสุดนะครับได้ออกมาตอบกลับนะครับกับประเด็นเรื่องนี้นะครับ โดยตัวของ staff คนเดิมครับที่โพสต์นะเกี่ยวกับเรื่องของอัปเดตหัวแบบใหม่นะครับ ได้ออกมาตอบกลับกับเรื่องนี้นะครับ โดยบอกนะ 3 ข้อใหญ่นะว่าทาง Roblox เนี่ย ไม่ได้ทำแบบนี้นะ ข้อ 1 คือ Roblox เขาบอกนะว่า พวกเขาครับจะไม่ยกเลิกการใช้งาน R6 อันเนี้ยถ้าใครที่ดูคลิปผมเมื่อคลิปที่แล้ว ผมได้ยกข้อมูลนะครับจากปี 2023 ที่ไม่ใช่ข้อมูล leak นะ เป็นข้อมูลที่ทาง Roblox เนี่ยบอกตรงๆว่าเขาครับจะคง R6 ไว้ แต่ก็จะมีการยกเลิกการใช้งาน R6 ในอนาคต ซึ่งจากคำคำนี้ใน Dev Forum รอบนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ชัดเจนว่าคือเวลาผ่านไปแล้วทาง Roblox ก็เปลี่ยนใจครับ จะไม่ลบ R6 ออก คือทาง Roblox เขาบอกนะว่าพวกเขาเนี่ยจะพัฒนานะครับอวตารแบบใหม่นะมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะยังคง R6 ไว้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ให้ไม่เปลี่ยนแปลง คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันดีนะ แต่ในมุมหนึ่งคือก็เสียดายครับที่ว่าทาง Roblox อาจจะไม่อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับกับ R6 อีกแล้ว ข้อ 2 เขาบอกนะว่าทาง Roblox ครับจะไม่ยกเลิกเสื้อผ้า 2D นะ เขาบอกนะว่าเสื้อผ้า 2D ครับยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Ecosystem หรือระบบธุรกิจ แล้วก็ยังมีระบบการใช้งานนะครับเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้คือข่าวดีนะครับอีกข่าวหนึ่ง ข้อที่ 3 ครับทาง Roblox ออกมาตอบนะว่าไอหัวที่ทาง Roblox เอามาโชว์เนี่ยจากตัวของ Dev Forum ก่อนหน้านี้ครับ อันนี้ผมขอเบรกนิดนึง เพราะว่าหัวใน Dev Forum ครับผมไม่ได้มาโชว์ในคลิปนะครับ ถ้าใครที่ดูในเพจผมอ่ะจะเห็นหัวบางหัวไปแล้ว ซึ่งหัวที่ทาง Roblox ครับเอามาแทนที่ครับหน้าคลาสสิกนะ ก็อย่างที่เห็นครับสภาพคือเหมือนหลายหน้ามันถูกวาดใหม่นะครับ โดยทางทีมงานนะ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าบางหน้าครับ ไม่มีความเหมือนเดิมเลย คือทาง Roblox แกเคลมนะว่าหน้านะครับ จะให้เหมือนเนี่ยอย่างน้อยอ่ะแบบ1 ต่อ 1 แต่จากที่ดูสภาพครับ โดยเฉพาะนะหน้า woman คือ ไม่รู้ว่าคนวาดลืมวาดคิ้วหรือยังไง อารมณ์เหมือนคนไม่มีคิ้วอะครับ มีแต่ตาสองชั้น หรือไม่ชัวร์ว่าไอ้ตาสองชั้นอันเก่าเนี่ยคือคิ้วใหม่นะ แล้วก็หน้าครับ อันนี้เป็นหน้าแบบฟรีนะ ผมจำชื่อหน้าไม่ได้ เป็นหน้ายิ้มนะครับ ปากเบี้ยว ตาเหลี่ยมแบบเอียงข้างอะไอ้หน้าเนี้ยคิ้วก็หายครับ เช่นเดียวกัน เหมือนคนวาดเขาไม่นัดกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้วาดคิ้ว ไหนจะหน้าแมนครับที่โอ้โห คือเหมือนหน้ามันโดนซูมครับไปเยอะมาก ผมเข้าใจทีมงานนะว่าเขาอยากจะปรับหน้าใหม่ครับให้มันแบบดูพอดีมากขึ้น เพราะบางหน้าเนี่ยมันไม่พอดีนะครับกับหัวครับแบบ Classic หรือหัวครับแบบดั้งเดิมของ Roblox เขาเลยอยากปรับหน้าใหม่ครับให้มันขยายมากขึ้น แต่บางหน้าเนี่ยที่มันดีอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ควรเอาไปปรับนะเว้ย อย่างเช่นหน้า man กับหน้า woman ที่ผมมองว่าหน้าแบบเดิมหัวแบบเดิมอ่ะก็ไม่ได้แย่นะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่3หน้านี้นะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายหน้าครับที่มีปัญหาครับคล้ายคลึงกัน ก็คือหน้าครับมันโดนวาดใหม่ ไม่ใช่หน้าครับที่หยิบมาใช้นะครับแบบ1ต่อ1ครับ เหมือนที่ทาง Roblox เคลม ซึ่งทาง Roblox แกบอกนะว่าไอ้หน้าเหล่านี้ครับที่โชว์ใน Dev Forum เนี่ยยังไม่ใช่ Final Version ยังไม่ใช่ผลงานครับ รูปแบบที่จะปล่อย คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ อันเนี้ยผมแอบลุ้นนะว่าทาง Roblox ครับ จะทำจริงหรือเปล่านะที่จะปรับเปลี่ยนหน้าใหม่ครับให้มันดีขึ้น แต่ดูจากสภาพที่ทาง Roblox เคยปล่อยอะกับหัว Dynamic Head แบบใหม่นะครับที่แทนที่หน้าเก่าหลายหัวเนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่อใจทาง Roblox เท่าไหร่ กับตรงนี้ คือไม่รู้อ่ะ มันมีหน้าที่ Error ครับเยอะมาก และบางหน้าเนี่ยเห็นได้ชัดว่าปากมันเปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนหมด ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ครอบครองหน้าดังกล่าวเนี่ย ไม่พอใจแน่นอนครับที่หน้าที่เคยซื้อมา รูปแบบหน้าตาครับไม่เหมือนเดิม คือ ผมไม่มีปัญหานะเว้ยกับการที่ทาง Roblox จะทำหน้าเหล่านี้ครับกะพริบตาได้อ้าปากได้ แต่การที่เอาหน้าใหม่อ่ะ มาแทนที่หน้าเก่า แล้วมันไม่เหมือนครับหน้าเก่าเนี่ย อันนี้คือรับไม่ได้จริงๆนะเว้ย คือถ้าอย่างน้อยอ่ะจะทำแบบนี้นะ อย่าเอาหน้าใหม่มาแทนเถอะครับ เอาหน้าเก่าอ่ะให้ใช้ด้วยดีกว่า อันนี้ที่ผมมองนะกับในส่วนนี้ คือก็ต้องรอดูครับว่าหน้าแบบใหม่ครับบนหัว Dynamic แบบใหม่ จะดีกว่านี้ไหมนะครับหลังจากทาง Roblox ไปปรับปรุงเพิ่มเติมนะ แต่ณตอนนี้ครับหงายหัว ไม่ดีเลยครับ ไม่ work เลย ไม่สวยเลยนะ แล้วทุกคนครับคิดยังไงกับเรื่องของหัว Dynamic Head บ้าง รวมถึงการที่ทาง Roblox ครับ ยังเอา R6 เก็บไว้ รวมถึงเสื้อผ้า 2D มาคอมเมนต์กันได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม